วิธีสร้างกำลังใจอย่างง่ายๆ เป็นอย่างไรลองมาฟังกันดูนะ ก่อนไปฟังฝากแท็กถึงเพื่อนๆที่เรารักและหวังดีให้มาฟังคลิปนี้ไปพร้อมๆกับเรานะ วิธีการสร้างกำลังใจอย่างง่ายๆ มีอยู่ 4 อย่างคือ 1. หาครูดี หาที่ปรึกษาดี คนที่มีกำลังใจสูงมากกว่าเรา เราจะได้มีกำลังใจตามไปด้วยนะ 2. หาโอกาสฟังธรรม ฟังคติสอนใจบ่อยๆ เราจะได้ข้อคิดจากการฟัง จะช่วยให้เรามีกำลังใจได้มากเช่นกันนะ 3. หาโอกาสฝึกสมาธิ ใจของเราจะได้นิ่งแน่น หนักแน่น มั่นคง ไม่หวั่นไหว ช่วยเติมกำลังใจให้เราได้มากเช่นกันนะ 4. หาโอกาสบำเพ็ญบุญ บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เราจะได้รู้สึกมีคุณค่า ที่ได้ช่วยสร้างคุณประโยชน์ให้กับตนเองและบุคคลรอบข้างนะ ฝากไว้นะ 4 วิธีนี้จะช่วยสร้างกำลังใจให้กับเรา จะทำให้เราเป็นผู้มีกำลังใจสูงส่ง และมีกำลังใจไม่สิ้นสุดในการทำความดีตลอดไปเลยนะ ขอให้ทุกท่านสุขกายสุขใจ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง สมบัติไหลมาเทมาไม่ขาดสาย สมหวังดังใจตลอดไปทุกท่านเทอญ เจริญพร